นะครับมาดูที่ข้อ16 17 18นะครับคืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้เนี้ย การคูณมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มใช่ป่ะ แล้วถ้าหารล่ะ เรามาดูกัน อย่างข้อ16ครับ มันไม่ได้ใส่วงเล็บอะไรไว้เลยเนาะ นั้นเราก็ทำไล่ไปตามนี้เลย เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตรงนี้นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ d ส่วน c ใช่ป่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน f ส่วน e ดังนั้นเนี่ย ข้างบนจะมี ADF คูณกันข้างล่างจะมี BCE คูณกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแบบข้อ16ที่คุม2ตัวหน้าวงเล็บคุม2ตัวหน้า ขอโทษแบบข้อ17ที่วงเล็บคุม2ตัวหน้า กับแบบข้อ18ที่วงเล็บไปคุม2ตัวหลังแบบไหนที่มันจะเหมือนข้อ16โอเคปะ ข้อ16นี้ไม่มีวงเล็บคุมใช่ไหมก็ทำไปตามปกติ นะเมื่อมันไม่มีวงเล็บนะหรือว่าถูกเปิดวงเล็บอ่ะโอเคป่ะอ่ะงั้นเรามาดูข้อ17กันก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูข้อ17กันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาการสรุปของข้อ16 17 18ไปใช้กับข้อ15โอเคนะอ่ะลูกมาดูลูก อันนี้ต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ A ส่วน B ตรงนี้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมลูก ก็จะเป็น คูณด้วย D ส่วน C นี่อยู่ในวงเล็บอยู่ภายในวงเล็บอยู่นะ นะครับข้างนอกนะครับเป็นการหารด้วย E ส่วน F เพราะฉะนั้นข้างในนี้ก็เลยกลายเป็น A คูณ D ส่วนด้วย B คูณ C หลังจากนั้นก็ไปโดนหารด้วย E ส่วน F ใช่ไหมครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นะครับตรงนี้นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนก็ f ส่วน e จาก e ส่วน f ก็เป็น f ส่วน e แล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันคูณกันก็จะกลายเป็น a d f อยู่ข้างบน b c e อยู่ข้างล่างเอาละครับลูกลองสังเกตดู อันนี้นะกับอันนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลยเห็นไหม แปลว่าแบบที่วงเล็บคุมสองตัวหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกับแบบที่เปิดวงเล็บ เนี่ยสองอย่างนี้เหมือนกันครับ แบบที่วงเล็บคุมสองตัวหน้ากับแบบที่เปิดวงเล็บ เข้ากันครับ ตั้งใจฟังตั้งใจฟังที่สอนนะ อ่ะแล้วลองมาดู อันนี้สรุปว่าแบบนี้จะเหมือน แบบที่เปิดวงเล็บ เหมือนแบบเปิดวงเล็บ เหมือนแบบที่มันไม่มีวงเล็บอะนะอ่ะทีนี้มาดูข้อ18ซึ่งเป็นแบบที่วงเล็บไปคุม2ตัวหลัง หรือว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ A ส่วน B หารด้วยเราต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ C ส่วน D นะครับ ตรงนี้ครับ มันหารด้วย E ส่วน F ก็เปลี่ยนหารเป็น คูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ อันนี้สีส้มอ่ะสีส้ม กับเศษเป็นส่วนก็เป็น F ส่วน E ดังนั้นครับข้างในวงเล็บ ก็จะเป็น C คูณ F ส่วนด้วย D คูณ E ต่อไปนะลูกตั้งใจดูนะตั้งใจดูนะ เตือนแล้วนะตั้งใจดูนะ ต้องเตือนบ่อยเหลือเกิน อ่ะดูครับ เราเปลี่ยนหารเป็นคูณตรงนี้นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ เราก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนนะครับตัวหารตรงนี้ต้องถูกกลับเศษเป็นส่วนนะครับ พอกลับเศษเป็นส่วนครับ มันก็เลยได้อย่างนี้ A D E B C F ลูกสังเกตไหมว่ามีจุดที่ไม่เหมือนเกิดขึ้นแล้วครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นจุดที่ไม่เหมือนกันไหม เนี่ยไม่เหมือนกัน
ฉันถอดเสื้อ ก็ฉันยาวแต่ลอก
อ่ะ เห็นแล้วนะ
เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถ้าวงเล็บไปคุมสองตัวหลังเนี่ย มันจะทำแบบเปิดวงเล็บไม่ได้ ค่าไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดวงเล็บคุมสองตัวหน้า มันจะเหมือนกันกับแบบที่เปิดวงเล็บครับเนี่ยสองแบบนี้เหมือนกันครับ โอเคแล้วนะ ดังนั้นเมื่อเราได้ความรู้จากตรงนี้แล้วหยิบมาใช้กับข้อ15ครับครูก๊อปปี้โจทย์ข้อ15นะ ครูก๊อปปี้โจทย์ข้อ15นะ มาดูครับ ลูกดูนะข้อที่15เนี่ยวงเล็บมันคุม2ตัวหน้าใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเปิดวงเล็บทิ้งได้เปิดวงเล็บออกไปได้ ดูนะ ตกลงมาจากแบบนี้นะ แบบที่วงเล็บคุม2ตัวหน้ากับแบบที่ไม่มีวงเล็บเนี่ยมันได้ค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้วงเล็บคุม2ตัวหน้ามันจึงได้ค่าเหมือนกับแบบที่ไม่มีวงเล็บ โอเคไหมครับ นะเราจึงทำเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ14 3 42บวก3เป็น45 45ส่วน14หารด้วย22 1 22บวกอีก13 35ส่วน22เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนไล่เปลี่ยนไปทั้งสองชุดเลยครับ เปลี่ยนชุดนี้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนชุดนี้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน โอเคนะครับเนี่ยแค่นี้มันก็ง่ายแล้ว โอเคไหมครับแต่ย้ำว่าถ้ามันคุมสองตัวหลังเด็กๆจะไปทำแบบนี้ไม่ได้นะ จะไปทำเหมือนมันไม่มีวงเล็บอย่างนี้ไม่ได้นะ ต่อไปนะครับ ระหว่าง35กับ49ครูแม่7ตัดก่อน แม่7ตัดได้5แม่7ตัดได้7แล้วครูเอา5ขึ้นไปตัด45แล้วก็เอา7ไปตัด14 7 1 7 7 2 14เอา2ไปตัดกับ22นะครับ เอา9ไปตัดกับ36 9ไปตัด36 9 1 9 9 4 3 6ดังนั้นนะครับ ข้างบนนะครับเหลือ11อย่างเดียว ข้างล่างเหลือ4อย่างเดียว ก็ได้2เศษ3ส่วน4โอเคนะ อธิบายที่มาให้ฟังแล้วนะ ว่าแบบไหนที่มันเหมือนแบบไหนที่ไม่เหมือน นะ